สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 28 กันยายน 2566 นะครับ สรุป SET ปิดช่วงเช้านะครับ ลบอยู่ 3.26 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,493.89 จุดนะครับ ซึ่งในช่วงเช้านั้น SET ก็บวกอยู่นะครับ อยู่ที่ 1,500 กว่าจุดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ปิดช่วงเช้าไปลบ 3 จุดนะครับ ก็ MEI ก็บวกอยู่ 0.36 จุดนะครับ อยู่ที่ 454.30 จุดนะครับ ราคาทองคำนะครับ ก็ยังคงไซด์เวย์นะครับ บวกขึ้นมานะครับ อยู่ที่ 1,875.93 ออนต่อดอลลาร์นะครับ WTI อยู่ที่ 93.77 บาร์เรลต่อดอลลาร์ Brent Spot อยู่ที่ 94.89 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ค่าเงินอ่อนค่านะครับสำหรับเงินบาทก็ 36.75 บาทต่อดอลลาร์นะครับ วันนี้เราก็จะไปดูนะครับ most active volume นะครับ โดยเราต้องเก็งการนิยมจากนักลงทุนนะครับ นักลงทุนนิยม most active volume ก็เข้ามาใน volume ราคาก็ย่อเป็นเรื่องปกติ ราคาก็ขึ้นเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าเราก็จะเห็นว่าจะมีแต่ตัวเดิมๆนะครับ most active volume ยกตัวอย่าง TTB นะครับ พอเมื่อวานก็บวกขึ้นมา 0.3 0.03 จุดนะครับ แล้ววันนี้ก็ลบลงไป 0.02 จุดนะครับ ซึ่งก็เป็นจังหวะการขึ้นการลงนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าถ้า SET ย่อตัว มันก็จะฉุดราคาหุ้นต่างๆ ก็จะฉุดราคาลงมานะครับ แต่ว่าวอลลุ่มนั้นก็ยังเป็นอันดับหนึ่งสำหรับ TTB นะครับ เราดูคร่าวๆนะครับว่าจริงๆเราต้องดูเม็ดเงินเข้ามาด้วยนะครับ หลังจากที่ดูวอลลุ่มเสร็จก็ต้องดูเม็ดเงินด้วยนะครับ ท่านมีเครื่องมือแล้วท่านต้องดูให้หมดนะครับ ดู Top Money In นะครับ 5 อันดับแรกนะครับ เราจะดู 5 อันดับแรกให้ท่านนักลงทุนดูไปด้วยกันนะครับ ตอนแรกว่าจะดู most active นะครับ แต่ว่า most active เป็นสีแดงซะส่วนใหญ่ มันยังไม่เห็นค่าของการที่นิยมนะครับ ต้องมาดูที่ Top Money In นะครับ ก็วันนี้นักลงทุนนิยม AOT นะครับ มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 290.66 M นะครับ แล้วก็มี value อยู่นะครับ 893.10 M นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.75 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 70.25 บาทนะครับ ไปดูนะครับว่า 3 เดือนที่ผ่านมานั้นก็ยังติดลบอยู่ 2.09% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 3.10% แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เหมือนกับบวกขึ้นมา 0.36% นะครับเพราะวันนี้ก็บวกขึ้นมานะครับ PE 246.59 สุดยอดเลยนะครับ เป็นตัวเดียวที่มีตัว PE นี้เยอะขนาดนี้นะครับ ไม่มียิวไม่มีการปันผล แต่มีกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ 0.38 ต่อหุ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็ต้องเก็งกำไรจากราคานะครับ เราต้องเข้าไปดูราคาของเขา ช่วงจังหวะนี้ก็คือดูเหมือนว่าเป็นไปตามจังหวะ คือโอกาสดีดราคากลับฟื้นขึ้นมา เพราะว่าจังหวะล่าสุดของราคา เป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียวหนาเลยนะครับ ถือว่ายืนยันการ turnaround ราคานะครับ คือปกติราคานะครับก็จะเป็นอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ ต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด พอต่ำสุดเสร็จก็ต้องเป็นจังหวะถัดไป คือเราต้องดูเป็นโมเมนต์แบบนี้นะครับ เป็น life cycle เป็นราคา มันเป็นโมเมนตัมแบบนี้นะครับ คือเมื่อสูงสุดลงต่ำสุด ต่ำสุดมันก็ต้องดีดกลับขึ้นไปที่สูงสุด ก็ต้องดูจาก MACD ด้วยนะครับ ว่า MACD ชี้ขึ้น แสดงว่าราคาก็ sideway ขึ้นไป RSI ชี้ขึ้น ราคาก็กำลังดีดกลับขึ้นไป แม้ว่า volume ยังเป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ สังเกตให้ดีนะครับว่า volume ขายเป็นสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้น แม้ว่าราคาดีดกลับขึ้นมา ราคาดูสูง แต่ว่า volume ส่วนใหญ่นั้นขายนะครับ เอาง่ายคือดูแล้วจังหวะมันก็จะเป็นการขายซะส่วนใหญ่ เพราะว่าอะไรครับ SET มัน down นะครับ SET sideway down เพราะนั้นจังหวะที่จะขายทำกำไรได้ นักลงทุนก็จะต้องขายทำกำไร ส่วนนักเล่นหุ้นก็จะซื้อเก็งกำไร นักเล่นหุ้นจะสะสมหุ้น โดยไม่สนว่าราคาจะเท่าไหร่ แต่ถ้านักลงทุนจะต้องกะเก็งแล้วก็พิจารณาในการที่จะลงทุนเสมอนะครับ อย่าง AOT นี่ราคามันขึ้น แต่ว่า volume มันออก นี่ก็ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ เราจะแบ่งเขตของการเป็นนักลงทุนกับนักเล่นหุ้นนั้น มันไม่เหมือนกัน การเล่นหุ้นก็เหมือนกับการเล่นการพนัน แต่การลงทุนก็คือการเอาเงินมาลงทุนนะครับคือการบริหารการลงทุนบริหารความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับ AOT ก็ มีโอกาสที่จะ sideway กลับขึ้นไป ไปดู Time Frame Week ของ AOT หน่อยนะครับ Time Frame Week ยังเป็นจังหวะ Sideway up นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นจังหวะให้ Turn around หรือ โมเมนตัมคือราคาต้องดีดกลับขึ้นไปนะครับ เราก็จะดูจังหวะตรงนี้ต่ำสุดก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ด้านบน โอกาสของ AOT จะไปที่ 80 บาทก็กำลังเห็นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ AOT นักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ เก็งกำไรดูนะครับท่านนักลงทุนครับ ดูจากจังหวะแล้วน่าสนใจนะครับ นี่คือ AOT ตัวแรกของ Top Money In นะครับ ถัดมาที่ตัวที่ 2 KCE ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ สังเกตว่ามี AOT ขึ้นเมื่อไหร่ KCE ก็จะดีดกลับขึ้นมา คือมันเห็นแนวโน้มมาจากประสบการณ์นะครับ เราไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าประสบการณ์มันเห็นมา เมื่อมี AOT เมื่อไหร่ KCE จะกลับมาเมื่อนั้น KCE ก็เคยพุ่งขึ้นไปถึง 80-90 นะครับ ไปถึง100 กว่าบาทก็มีนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนต่างประเทศนิยมมากนะครับตัวนี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไป ส่วน 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 40% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 6% อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 3% นะครับ KCE นะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็แฟนดารานะครับ ดาราที่เคยนิยมในเมืองจีน หมายว่าเป็นดาราไทยที่ไปดังในเมืองจีนนะครับ ก็ KCE ก็ถ้ากลับมาก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปสูงนะครับ จังหวะนี้ก็น่าจับตาดูนะครับ ราคาก็บวกขึ้นไป 1.75 นะครับ อยู่ที่ 54.25 วันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 148.87 M นะครับ แล้วก็มี value อยู่ 782.79 M นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ไปดูว่า PE เขามี 33 เท่า มี yield 3.05 มี EPS กำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ 0.61 แล้วก็มีการปันผลอยู่ 0.60 นะครับ ไปดูกราฟของเขานะครับ ตัวนี้ก็ราคาก็ไซด์เวย์ขึ้นไป เพราะฉะนั้นแล้วมันกำลังเลือกข้าง หมายว่ามันบีบเข้ามาหากันของ Bollinger Band เขาบีบเข้ามาหากันของ Bollinger Band แล้วเขาก็เลือกข้างเป็นฝั่งขาขึ้น เพราะนั้นเขาจะ sideway ขึ้นไป ชนกรอบ linear regression ด้านบนสูงสุด อยู่ที่ราคาประมาณสัก 60 บาท ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 54 บาทนะครับ แต่ตัว KCE นี้จะมีโอกาส ทำกำไรขึ้นไปที่ 60 บาท ในโอกาสอันใกล้นี้ประมาณสักภายในอาทิตย์ 2 อาทิตย์นี้นะครับ เห็นได้จากอะไรครับ MACD ยังคง sideway up ขึ้นไป RSI sideway ขึ้นไปชน overbought ตัวนี้อย่าลืมนะครับว่าตัวนี้ชน overbought ยังไงก็สามารถ พุ่งเหนือขึ้นไปต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวที่ประสบการณ์ จากประสบการณ์ที่เคยมีมาคือ เขา sideway ขึ้นตลอด เมื่อราคาเขาขึ้น เมื่อราคาเข้า มีนักลงทุนภายนอกประเทศเข้า มีนักลงทุนภายในประเทศเข้า ราคามันจะพุ่งขึ้นตลอด แล้วมันจะพุ่งขึ้นเป็นช่วงๆนะครับ ถ้ามันขึ้นคือมันขึ้นอย่างเดียวสำหรับ KCE นะครับ คือเขาจะไม่สนใจใดทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าเขาจะขึ้นเขาก็ต้องขึ้นอย่างเดียวนะครับ เขาจะสวนตลาด เขาจะสวนเซ็ตเขาจะทำอะไรเขา ถ้าเขาจะขึ้นเขาก็จะขึ้น นักลงทุนต่างประเทศก็จะพากันขึ้น เหมือนสามัคคีกันซื้อนะครับ อันนี้ให้สังเกต KCE แบบนี้นะครับ เราก็ถ้าเป็นนักลงทุนที่มีความ ดูความรู้เรื่อง ราคาหุ้น จะเห็นว่า KCE นั้นโอกาสกลับเริ่มกลับมานะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดู เดิมๆของเขาก็เห็นไหมครับว่าเขามาจากราคาสูงๆนะครับ ราคาเขาพุ่งขึ้นไปสูงแล้วก็ย่อตัวลงมา แล้วก็ลดหลั่งลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่เขาเคยขึ้นสูงนะครับ เวลาเขาขึ้นนี่เขาจะไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น ถ้าเขาขึ้นคือเขาจะขึ้น นะครับ คือข่าวต่างๆ ก็มาเขาก็ยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะมีโอกาสขึ้นไปเพราะว่า หลังจากที่เกี่ยวกับ เขาผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับเขาก็ เกี่ยวกับพวกชิปก็มีส่วนนะครับ ก็ ผลิตชิ้นส่วนก็มีโอกาสทำกำไร แล้วราคาก็ sideway ขึ้นไป แล้ว ราคาก็พุ่งขึ้นไปนะครับ เปิดกระโดดขึ้นไปนะครับ เปิดกระโดดก็มีโอกาสที่จะ ราคาบวกขึ้นไปได้ต่อนะครับ อันนี้เราพูดให้ฟังและท่านนักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ อย่าเพิ่งเชื่ออะไรเราทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเราเล่าจากประสบการณ์ ที่เคยเห็นมานะครับ ว่า KCE ถ้าขึ้นแล้ว ไม่มีทางลงนะครับ ก็ลองใช้ประสบการณ์ดูนะครับท่านนักลงทุนครับลองสังเกตดูนะครับ มาที่ตัวที่ 3 คือ HANA นะครับ สังเกตเลยนะครับ 3 ตัวนี้อาจจะไม่ทิ้งกันนะครับ เวลาเข้ามานี่เขาก็มาพร้อมๆกัน HANA นะครับวันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 128.44 M นะครับ มี value 913.34 M นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไปถึง 1.25 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 61.25 นะครับ ไปดู 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 31% ก็บวกไปเยอะทีเดียว แต่ว่า 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1.61% นะครับ แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 4.26% นะครับ มี PE 20 เท่า มี yield อยู่ 1.67 มี EPS กำไรต่อหุ้นอยู่ตั้ง 1.12 นะครับ แล้วแต่ว่ามี PE แม้มีการปันผลเพียง 0.5 นะครับ ในราคา 60 บาท 61 บาท 25 นะครับ ซึ่งต้องไปดูในกราฟของเขาก็จะเห็นว่าเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปแล้วเขากำลังเลือกข้างเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ตอนนี้คือเขาบีบตัวเข้ามาการของ Bollinger Band แล้วเขาก็ยืนเลือกข้างเป็นขางฝั่งขาขึ้น แสดงว่าราคาจะ sideway ขึ้นไปที่ 73 บาท โอกาสกำลังเริ่มกลับมาแล้วนะครับ volume เริ่มเข้านะครับ MACD ก็กำลัง sideway ขึ้นไป RSI ก็ sideway ขึ้นไปอยู่ที่ 59 ก็ถือว่าในวัน 2 วันถัดจากนี้ไปโอกาส HANA ก็เริ่มทำกำไรขึ้นมา แล้วก็จะพิสูจน์กำไรได้ที่จุดสูงสุดคือ 73 บาทนะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป อันนี้ก็กำไรนะครับท่านนักลงทุนนะครับ เห็นได้จากมีจุดไข่ปลาของ parabolic SAR อยู่ด้านล่างนะครับ ก็แสดงว่าต่อจากนี้เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป นักลงทุนก็สบายใจได้นะครับสำหรับ HANA นะครับ ถัดมาบ้านปูนะครับ บ้านปูก็ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งแล้วก็ค่อยๆ turnaround หลังจากราคาลงไปต่ำสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกราฟกันนะครับ แต่ตอนนี้ไปดูก่อนนะครับว่าบวกขึ้นมา 0.220 สตางค์ราคาอยู่ที่7บาท95 สตางค์นะครับ มี PE 2.98 เท่านะครับ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ มี yield อยู่ตั้ง 14.32 มี EPS 0.54 มี DPS กำไรปันผลสุทธิอยู่ที่ 0.25 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 11% 1 เดือนที่ผ่านมาลบไม่ใช่บวกนะครับ ลบไป 11% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 7%แล้วแต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป 3.29%ไปดูจังหวะของกราฟเขานะครับ เป็นจังหวะค่อยๆ sideway กลับขึ้นมานะครับ หลังจากที่ย่อลงไปต่ำสุดนะครับ ตามที่เราเคยบอกว่า life cycle ของราคานะครับ ราคาของ life cycle ของราคา มันก็ มันก็ขึ้นสูงสุดแล้วก็ต้องลงมาต่ำสุด แล้วก็ทีนี้ก็ต้องค่อยๆขึ้นกลับไปที่สูงสุด เป็นโมเมนตัมทำกำไรนะครับ เป็นจังหวะของการทำกำไรถัดไปนะครับ แล้วก็เลือกข้าง บีบตัวเข้ามาการของ Bollinger Band เลือกข้างเป็นฝั่งขาขึ้น ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปที่ 10 บาท ถ้าสามารถพุ่งทะลุเส้น200วัน ราคา 10 บาท ทะลุขึ้นไปได้เปลี่ยน trend sideway ขึ้นไปก็จะกลับไปที่ 19 บาทของสลับบ้านปูนะครับ จังหวะก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไป RSI ชี้ขึ้นไป MACD sideway ขึ้นไป นะครับ volume เริ่มเข้าทั้งภายนอกภายใน แสดงว่ากำไรกำลัง มาสลับบ้านปู ก็เป็นจังหวะโอกาสที่ดีนะครับ จะทำกำไรต่อไป ก็เราให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับว่า จังหวะถัดไปก็เป็นจังหวะที่จะทำกำไร แล้วก็ไหลขึ้นไป ตามแนวโน้มของราคาเป็นช่วงจังหวะ ช่วงเป็นจังหวะเวลานะครับ ก็คือมันสูงสุดแล้วมันก็ต้องลงมาต่ำสุดแล้ว มันก็ต้อง sideway กลับขึ้นไปทีนี้ เป็นจังหวะของเวลาที่จะทำกำไรนะครับ นี้ก็เข้าซื้อได้ทันที เอาช้อนได้ทันทีนะครับ ท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่ออยู่ที่ตัวท่านเองนะครับ ลงทุนหรือไม่ลงทุนอยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนเอง ได้กำไรหรือไม่ได้กำไรก็อยู่ที่ท่านลงทุน แต่เราเป็นกำลังใจให้ท่านทำกำไรให้ได้นะครับ ตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ SAV นะครับ SAV ตัวนี้ก็ลบ 0.10 นะครับ อยู่ที่ 17.60 บาทนะครับ แต่ว่า 3 เดือนที่ผ่านมา 1 เดือนที่ผ่านมา 1 อาทิตย์ที่ผ่านมา ราคาก็เพิ่งเปิด IPO ขึ้นมานะครับ ก็ยังคงบวกอยู่ 15.03% นะครับ มี PE 42 เท่า ไม่มี yield ไม่มีการปันผล แต่ว่ามี EPS 0.20 นะครับ ราคาก็ย่อตัวเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นการย่อตัวตาม แนวโน้มของราคานะครับ ก็ยังคงดูอะไรไม่ได้นะครับ ก็ให้ระมัดระวังในการ เก็งกำไรด้วยนะครับ เพราะว่า ราคาช่วงนี้ก็ จะย่อตัวตามจังหวะของเซ็ตนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ระมัดระวังวันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้าทั้งสิ้น 75.49 M ครับแล้วก็ value อยู่ 357.46 M นะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนพิจารณาแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ แต่ยังไงถ้าท่าน ใช้จังหวะให้เป็นเข้าให้เร็วออกให้ไว ก็จะทำกำไรได้เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับ SAV นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับ พิจารณาเล่นหุ้นด้วยสตินะครับ แล้วก็ทำกำไรให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคน อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ